ฉันเป็นคนบ้าเพราะว่าสติไม่ดี
ครับเลยครับกลับมาพบกับเพจสวนอินทร์เรียนรู้นะครับเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาคณิตศาสตร์ที่ทำให้รู้ว่าคณิตศาสตร์อยู่ใกล้ตัวเรานะครับโอ้อากาศร้อนๆตอนนี้นะครับได้ทานน้ำเย็นๆมันสดชื่นเหลือเกินนะครับอ้าว แล้วอากาศร้อนมันเกี่ยวข้องอะไรกับวิทยาคณิตศาสตร์ล่ะครับนี่ไงครับคณิตศาสตร์ใกล้ตัว ซึ่งหน่วยในการวัดอุณหภูมิเนี่ยมันมีมากมายหลายหน่วยแต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนหน่วยจากองศาเซลเซียสเป็นองศาฟาเรนไฮต์ มันอยู่ในเรื่องของการแปรผันครับที่เรามีวิธีการเปลี่ยนหน่วยจากเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์จากเซลเซียสเป็น ฟาเรนไฮต์เป็นเซลเซียส ทำยังไงไปดูในคลิปกันครับแต่ตอนนี้ขอดื่มน้ำครับอากาศร้อนๆตอนนี้ ครับเราก็มาดูในลักษณะของโจทย์นะครับเรื่องของอุณหภูมิและการแปรผันตรงนี้ครับก็บอกว่าผลต่างของอุณหภูมิเป็นองศาฟาเรนไฮต์คือตัว F